สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไปครอง พอพอตายนะ ได้ประชุมเพลิงเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็จะ มอบมอบอัฐิไว้ในพระพุทธศาสนา ใช่ไหม วันนี้นะไม่ต้องว่าอะไรมากหรอก โอเคนะ อยากกลับมาพร้อมกัน ก้มหัวลง สา
สา
ธุ
สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สา ธุ
ทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่
จันโทปนะระโสยะถา
เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณีโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ
โรคทั้งปวงของท่านจงหาย
มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโโนสุขัง พลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เราเราไว้ตามตามหลักการ ที่ชัดเจน มันเป็นอุดมการณ์ของธรรม หนึ่ง สอง สาม ทุกคนเงยขึ้นเนาะ มันจะได้ยืดเส้นยืดสายด้วย หลวงพ่อนับเลยนะ หนึ่งสองสาม สาธุ